สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์กระต่ายจำนวน 5 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วตอนนี้สายพันธุ์แรกนะคะจะเป็นสายพันธุ์ของนิวซีแลนด์ Light ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระต่ายของพื้นเมืองจากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นขนสีขาวทั้งตัวหรือว่าสีเหลืองอ่อนๆทั้งตัว หูค่อนข้างยาวตาสีแดงลำตัวอวบอ้วนตันนะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่2เนี่ยค่ะเขาเรียกว่า Lion Head ค่ะ Lion Head ตรงไหนคะ ส่วนหัวของน้องค่ะ หัวของน้องหรือว่าขนของน้องเขาเนี่ยค่ะจะเป็นแผงอยู่ที่คอนะคะ คล้ายๆไลออนเลย คล้ายสิงโตเลยนะคะ ขนค่อนข้างพองฟูแล้วก็ขนยาวสวยค่ะ สายพันธุ์ที่3ค่ะน้อง สายพันธุ์ Teddy Bear ค่ะ Teddy Bear จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนตุ๊กตาหมีค่ะ ก็คือตัวกลมหน้ากลมนะคะ ขนสั้นไม่ยาวนะคะ แล้วก็ขนค่อนข้างพองทั้งตัวเลย พองฟูทั้งตัวเลยนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มาก สายพันธุ์ที่4ค่ะ Mini Lop ค่ะ Mini Lop เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่หูตูบค่ะ หูของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่หนา ยาวแต่ไม่ลากพื้นนะคะ ขนของเขาค่อนข้างยาวค่ะ ตัวค่อนข้างอ้วนค่ะ หน้าของเขาค่อนข้างจะใหญ่มากเลยค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ ใครที่เลี้ยงสายพันธุ์นี้ก็ดูแลในเรื่องของหูของน้องเขาเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะหูเขาค่อนข้าง เป็นพันธุ์หูตูบนะคะ ต้องทำความสะอาดดีๆ ดูแลดีๆหน่อยเนาะ สายพันธุ์สุดท้ายค่ะ เป็นสายพันธุ์ของดัชค่ะ สายพันธุ์ดัชเนี่ยจะมีลักษณะเด่นชัดเจนค่ะ ก็คือเขาจะมี2สีนะคะ สีดำกับสีขาว สีน้ำตาลกับสีขาว หรือว่าสีเทากับสีขาวแล้วแต่นะคะ สายพันธุ์นี้ค่ะมาจากประเทศฮอลแลนด์แล้วก็เบลเยียมนะคะ เป็นติดอันดับ1ใน10ของคนไทยที่ชอบเลี้ยงสายพันธุ์นี้นะคะ ตัวของเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ กระโดดสูงนะคะ สีสวยหูใหญ่นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.5 ปอนด์นะคะ หรือ 1.6 ถึง 2.5 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงกระต่ายนะคะ ก็ขอให้เข้าไป ศึกษาเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ต่างๆมากมายนะคะ ก็เข้าไปดูก่อนจะรับน้องมาเลี้ยงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ